สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการเรื่องเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าศูนย์กลางนะเศรษฐกิจนะการเงินโลกที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับทำไม นะตัวเลขเงินเฟ้อก็พุ่งสูง 8.6% นะครับในขณะที่เฟดก็อัตราดอกเบี้ยนะ นโยบายขึ้นไป 0.75% นะครับท่ามกลางนะความที่เรียกว่านะเกิด negative real yield นะก็คือเมื่อเอา นะ yield ผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีตั้งนะครับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันติดลบนะหรือว่าถ้าเกิดเราเอาอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ได้นะตั้งนะลบด้วย ตัวเงินเฟ้อก็ติดลบนะครับเขาเรียกว่า negative real yield ก็คือผลตอบแทนที่แท้จริงอ่ะถ้าเราเงินไปฝากในธนาคารเนี่ยมันติดลบนะครับนะแล้วทำไมสถานการณ์แบบนี้นะมันไม่เอื้อให้ทองคำมันพุ่งสูงขึ้นทางที่สถานการณ์ความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจการเงินนะจากเศรษฐกิจเสี่ยงถดถอย แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นนะครับเกิด negative real yield นะแล้วก็ทางเฟดอัดอัตราดอกเบี้ยเข้าไป 0.75% นะในเดือนนี้และเดือนหน้าด้วยนะ ก็มีผู้รับชมในช่องก็สงสัยเอ๊ะทำไมทองคำมันยังนิ่งๆอยู่นะไม่เห็นจะไปไหนเลยนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือว่านะครับมันเกิดจากความรู้สึกนะลึกๆนะที่มันยังแฝงอยู่ในใจนักลงทุนส่วนใหญ่ของโลกในขณะนี้นะครับ เขามองว่านะการที่เฟดเนี่ยธนาคารกลางสหรัฐนะรวมถึงธนาคารกลางต่างๆนะที่มาพูดถึงเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาเหมือนยอมรับแล้วว่านะเงินเฟ้อมันเป็นปัญหานะไม่ใช่ transitory ไม่ใช่ชั่วคราวเนี่ย นะการที่นะธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆทั่วโลกอ่ะนะไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางสหรัฐนะครับธนาคารกลางยุโรปนะธนาคารกลาง ใหญ่ๆนะอย่างญี่ปุ่นนะอย่างอังกฤษเงี้ยเป็นต้นนะก็กำลังพูดถึงเงินเฟ้อเนี่ยครับที่พุ่งสูงขึ้น แล้วก็กำลังจะสู้กับเงินเฟ้อด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะครับอย่างธนาคารกลางสหรัฐนี่กำลังโอ้โหปรับอย่างแรงอ่ะ 0.75% สูงสุดในรอบ 28 ปีคือ แทบไม่ค่อยเห็นนะว่าธนาคารกลางสหรัฐจะอัดดอกเบี้ยทีเดียว 0.75% แต่ก็ทำแล้ว มันนักลงทุนส่วนใหญ่จะแอบหวังอยู่ นะมีความหวังที่แอบอยู่นั่นเองแอบอยู่ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะรวมธนาคารยักษ์ใหญ่เนี่ยจะสู้กับเงินเฟ้อได้นั่นเอง คือแอบมีความหวังอะว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นะอย่างแรงเนี่ยนะที่จะสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยจะเอาอยู่ จะทำให้เงินเฟ้อที่สูงขนาดนี้นะในสหรัฐ 8.6% และในเดือนหน้าเนี่ยนะครับในเดือนหน้าหมายถึงว่าจะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะในเดือนกรกฎาคม 65 เนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนมิถุนายน 65 ก็คาดการณ์ว่าจะสูงขึ้นอะไรครับอาจจะไปถึง 9% ก็ได้แต่นักลงทุน ยังแอบหวังอยู่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะสู้เงินเฟ้อนี้ได้ นะด้วยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย นะอย่างแรงแบบเหี่ยวอย่างแรงเลยนะครับก็จะสู้เงินเฟ้อนี้ลงได้ในที่สุด อาจจะช้าหน่อยก็อาจจะปลายปีนี้นะหรือว่าต้นปีหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้คือสิ่งที่ ผมสังเกตเห็นนะครับว่านักลงทุนเนี่ยนะยังแอบคาดหวังอยู่ นะว่าจะทำได้นะในท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจภาวะการเงินที่ปั่นป่วนอยู่ขณะนี้นะ ปั่นป่วนมาจากเงินเฟ้อที่พุ่งสูงทั่วโลกนะ ปั่นป่วนมาจากเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิศาสตร์โลกเกิดสงครามขึ้นในยูเครนนะเกิดสภาวะ supply chain disruption นะ supply shortage นะเกิดการขาดแคลนทางด้านอุปทานทางด้านการผลิตนะแต่ว่านักลงทุนยังแอบหวังอยู่ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ยจะสู้เงินเฟ้อได้นะครับแล้วไอ้ความปั่นป่วนเนี่ยนะมันจะค่อยๆลดลงเบาบางลงแล้วสุดท้ายธนาคารกลางเนี่ยอาจจะเอาเศรษฐกิจ เอาการเงินเนี่ยลงจอดได้อะนะแบบนุ่มนวลนะหรือว่าลักษณะก็คือ ออกจากนุ่มนวลนะก็เรียกว่า softish landing นะคือไม่พังลงมาไม่ crash ลงมาไม่ collapse ลงมานั่นเอง อันนั้นสิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมมองว่าขณะนี้มันคือเหตุผลสำคัญนะที่เกิด negative real yield แล้ว นะว่า อัตราดอกเบี้ยเมื่อหักออกจากนะครับเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขนาดนี้มันติดลบ นะใครมีเงินสดถืออยู่เนี่ย มันเลยเรียกว่าเหมือนด้อยค่านะเกิดเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นมาเกิด negative real yield เนี่ยทำไมทองนิ่งๆอยู่ นะเพราะว่านักลงทุนแอบหวังนั่นเองนะว่ามันจะกลับฟื้นกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเมื่อเงื่อนไขเงินเฟ้อหายไปนะแล้วก็เศรษฐกิจจะฟื้นกลับขึ้นมาด้วยการลงจอดแบบนุ่มนวลเนี่ย ก็เขาคาดหวังว่าตลาดทุนตลาดหุ้นจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง นึกภาพไหมครับ นะก็จะคิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะที่ชะลอตัวเนี่ยนะหรือสุ่มเสี่ยงจะถดถอยเนี่ยนะอาจจะกลับมานะเป็นปกติอีกครั้งหนึ่งนะด้วยการลงจอด ที่นุ่มนวลนะนี่คือสิ่งที่ผมจับประเด็นดูนะครับนะว่านักลงทุนส่วนใหญ่อยู่นะที่ลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้น นะในตลาด ตราสารหนี้เนี่ยนะยังแอบหวังอยู่ นะว่าธนาคารกลางทั่วโลกนะยักษ์ใหญ่ทั้งหลายจะจัดการได้จะเอาอยู่นั่นเองนะดูได้จากไหนครับดูได้จากยิวนะยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยในช่วง6 เดือนที่ผ่านมานะมันแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงซึ่งนักวิเคราะห์บางรายจะบอกว่าอุ้ยถ้าเกิดนะเจ้ายิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยไปถึง 3.25% เนี่ยตลาดตราสารหนี้จะระเบิดออกมันทนไม่ไหว มันก็ทดสอบไปเลยครับมันขึ้นไปถึง 3.5% มันก็ลงมาอีก นะลงมาถึง 3.2% อย่างเงี้ยนะครับมันแกว่งไปแกว่งมาแปลว่านักลงทุนนะในตลาดทุนตลาดหุ้นก็ดีในตลาดตราสารหนี้สหรัฐก็ดีแอบหวังอยู่ ว่าจะจัดการกับเงินเฟ้อได้คือยังให้โอกาสนะให้ความน่าเชื่อถือกับเฟดอยู่แต่ไม่ทราบว่าจะให้ได้นานแค่ไหนนะอาจจะประมาณสักปลายปีนี้หรือเปล่าไม่ทราบ เพราะฉะนั้นมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติคุณเรไดโอนะครับนะผู้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ใหญ่สุดของโลกนะ Bridgewater เนี่ยเขาให้ความเห็นไว้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกว่ายังมีมุมมองติดอยู่ในเรื่องของเงินเฟ้อที่ต่ำและคิดว่าไอ้บรรยากาศแบบเงินเฟ้อต่ำเนี่ยมันยังเป็นไปได้อยู่ นะครับยังมีโอกาสอยู่นั่นเองนะครับ นะเขาก็เลยยังอยู่ในตลาดทุนตลาดหุ้นรวมถึงในตลาดตราสารหนี้ แต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาประจักษ์แจ้งความจริงนะเมื่อนักลงทุนเนี่ยประจักษ์แจ้งความจริงเหมือนถูกต่อยเข้าที่หน้า นะถูกต่อยเข้าที่หน้านั่นเองนะครับตื่นจากความหวังลมแล้งเนี่ยเมื่อนั้นนะครับ สิ่งนี้จะพุ่งทะยานนะครับ สิ่งนี้คืออะไรครับคือทองคำนะครับ เพราะว่าทองคำมีลักษณะของมันก็คือว่า นะเมื่อนักลงทุนนะหรือคนทั่วไปเนี่ยประจักษ์แจ้งความจริงแล้วว่าขณะนี้ มันเกิดสิ่งที่ไร้เสถียรภาพมันเกิดความไม่แน่นอนอย่างเช่นเรื่องของสงครามที่จะขยายวงกว้างขึ้น แล้วสภาวะเงินเฟ้อที่เอาไม่อยู่ นะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงๆไปแล้วยังเอาไม่อยู่ยังแรงอยู่ไปถึงปลายปีนี้ข้ามไปปีหน้าทิศทางมันยังไม่ดี หรือความที่ไม่น่าเชื่อถือนะจากสิ่งที่ธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆออกมาพูด นั่นแหละครับทองคำจะมานะเพราะทองคำเนี่ย มันชอบความไม่แน่นอน แล้วก็นักลงทุนเมื่อประจักษ์แจ้งความจริงว่าอุ้ยมันไม่ใช่คิดแบบนั้น มันไม่ได้มีสิ่งแวดล้อมบรรยากาศเก่าๆแบบนั้นแล้ว ทองคำจะมานะครับนะครับถึงเวลานะครับทองคำก็พุ่งขึ้น ซึ่งผมว่าคาดการณ์ว่าไม่ใช่ปี 2022 อาจจะเป็น 2023 นะครับเริ่มส่งสัญญาณ 2024 ชัดเจนขึ้น 2025 อาจจะพุ่งทะยานมากที่สุด จึงเล่าสู่กันฟังนะครับมันใครที่ถือครองทองคำให้มองที่ระยะกลางระยะยาวนะครับไม่ใช่ระยะสั้น มันบางท่านถามว่าบริบทเป็นอย่างนี้ negative real yield ทำไมทองคำนิ่งๆอยู่ เหตุผลว่านักลงทุนแอบหวังอยู่ นะว่าเงินเฟ้อจะหายไปเศรษฐกิจจะฟื้นกลับขึ้นมา จนกว่านักลงทุนประจักษ์แจ้งความจริง ว่ามันเป็นเพียงแค่ความหวังลมแล้งนะครับเมื่อนั้นสิ่งนี้นะครับจะพุ่งทะยานขึ้นมา ฟังพี่นายก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ